สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พายไก่ค่ะ
ฝนค่ะ
ค่ะ
เริ่มที่ลูกแรกเลยนะคะ ตบด้วยพลังจักรแลดำมากโพคาฮอนทัส
จักรลาดำจักรลาดำไม่เท่าไหร่มีขนด้วยอ่ะ
ทำไมอะทำไมถึงมัน
ทีมนี้สกปรกว้าย
อะความที่ว่าแบบนี้คือตัว
กระโดดตบ
เบรฟนะคะ
เบรฟใช่อันนี้นะติดเน็ตค่ะไม่ได้
เออ ตบติดเน็ตไงนักเรียน
เดี๋ยวแป๊บนึงผู้ชายดีมากเลยคุณแม่
เออ
พื้นเพโคมันยองมากเลยอ่ะ
<laughs> เออ อ่ะ ตบค่ะ เอลซ่า
เอลซ่ากบไปค่ะ
เอลซ่าให้กบ กบ เอเรียนรับมานะคะ
เสร็จกระโดดตบเอาเอาว่าติดบล็อกนะคะติดบล็อก
ว่า เออ โอเค
ติดบล็อกเลยบล็อก
อันนี้เจ้าหญิงอะไรคะ เทียน่าเหรอคะ ถ่ายหน้ามากกว่าคะเนี่ย
อ่ะ
หมายถึงแบบ
เจ้าหญิงกบตบนะคะ ตบเสร็จรับค่ะ รับ อ้าว
อ้า
แพ้ไปแล้วนะคะ
ว เล่นกันมันไม่มีความแบบว่าจะมีความแบบโต้ตอบอะไรกันเลยมันเล่นแบบ
น่าจะติดชุด ชุดแต่ละคนมันไม่ได้ balance เอื้ออำนวยในการที่จะมันตบกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโฟกัสก่อน
ร้องเพลงขออาหารไปด้านหน้าเลยค่ะ
กวางกมลชนกจากราชินีหมอลำนี่อยากเข้ามาประกวดไหมคะ
ชุดราชินีหมอลำนะคะ ว่าใจ
เออจริง
เหมือนมากกว่าเอาละค่ะ ไปที่ เออซิริราส่งให้เจ้าหญิงกบเจ้าหญิงกบส่งให้เอลซ่าเอลซ่า
เออ เอลซ่าเอลซ่าเซตก็เราตบแบ็คตบเอออ่ะติดบล็อกฝั่งนี้นะคะบล็อก
เออ โอเค บล็อกโดยอีชมพูนี่คืออะไรคะ เจ้าหญิงนิทรา
นิทราแต่ว่าแบบแบบแบบชุดอุ้ยตายแล้วชุดเช่ามันแบบเพชรลาเนาะคะ
เออ
มันก็เลยแบบดูดิฉันก็เลยดูไม่ออกว่าใครแต่งเป็นอะไร
ท่านโทษนะคะ คนเสิร์ฟเนี่ย
เออ
เจ้าหญิงเจเนอเรล่าหรือองค์หญิงกำมะลอคะ
ทำไมเขามีหลายนิยามจังเลยกอจิ
องค์หญิงกำกะนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
อุ๊ย พูดได้เหรอคะพูดได้จะได้พูดบ้างเอามูหลานค่ะมูหลานส่งให้กูเออ
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะ อาเซตค่ะเบรฟ เออเออซินเดอเรลล่าบล็อกนะคะ
เออ โพคาฮอนทัส
อ้อปอคาคันทัสโอ
โพคาฮอนทัสวืดนะคะ
วืดนะคะไม่ชินนะคะกับการรับลูกนะคะชินกับการแบบล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สมัยโบราณอุ๊ย
ไม่ชินอุ้ยตายกบกบกบโดนค่ะโดนบล็อกค่ะเอออันนี้ออกแนวหมั่นไส้มากกว่านะคะ
มีกบกระโดดไม่ได้นะคะ อ่ะไปค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ
อ่ะตอนนี้ทีมป๋อมแปมนำนะคะ
อีนี่คือใคร
อีอีสีม่วงคือใครอ่ะ
อ๋อลาพันเซล
ลาพันเซล โอ้ยลาพันเดียวพอเถอะ
เออ
อ่ะโอเค
เอา
ฉันสงสารแอเรียลอ่ะแก
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้คือมึงกระโดดอะไรมึงกระโดดทำไมกระโดดทำไม
นี่ดูดิ อีแอเรียล
มึงกระโดดกระโดดหลอกว่ะ
โทค่ะฟังภาษาไม่รู้เรื่อง
อีแอเรียลขาคู่อย่างเดียวนะไม่สามารถแหกขาได้ พูดภาษาอะไรวะ
จะ รู้จะด่าลูกทีมว่าอะไรนะคะ
เออไอสโนไว
สโนไวท์ต้นแหละจังเลยเออ
ท์ สโนไวท์ตบค่ะ
เสิร์ฟค่ะคุณแม่
เอาเสิร์ฟเอาเขาเรียกเสิร์ฟ
under ไปค่ะเซตค่ะเอลซ่าเซตตบไปค่ะบล็อกติดบล็อกไปค่ะ
เออเออ
under ไป
ก๊อตจิรุกป๋อมแปมรับ
ไป เบล
ไป
โอ้ตามเล่นเอาจริงมาก
โม ไม่ควรพาไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าบล็อกเก่ง
แต่ทำไมคะติดชุดค่ะ
นี่ไงชุดมันคือปัญหาไง
กูบอกแล้วว่าให้เอาอีชุดใหญ่ๆเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง
<laughs> จริงๆ ยังไงคะโดเนท
อ๋อติดเน็ตโดนเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกันอะไรกันพวกแกอะไรกัน
เกิดอะไรขึ้น ใคร ตรงไหน
มีการประท้วงกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับเออเจ้าหญิงทั้งหลาย
ผมโดนเน็ตครับ
ผม ผมเน็ตก็ไม่ได้หรอมันไม่ใช่ผมจริงอ่ะ
ผมโดนเน็ตสิมาเป็นฟาร์มผมขนาดนั้นน่ะ
โดนเน็ตไม่ได้หรอ โดนได้ไหม
เออ
ค่อยว่ากัน
กรรมการกรรมการคือใครอ่ะ
กรรมการคือกรรมการปีที่แล้วที่พวกนี้เอาเอิญไปก็คงจะติดใจ
อ๋อ อ่ะโอเค
อับลาพันเซลกระโดดตบเสิร์ฟค่ะไป
ไปค่ะ
เออ
มึงไม่รับมึงไม่รับเลย เนี่ยอยากให้ทั้งทีมมันลุมตบมันคนเดียว
เออ ไม่
จิกหัวให้ล้านเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรของมึง
เออ เราเซ็นเซอร์เองได้ไหม
ไม่ เนี่ยแล้วมันจะไปเห็นใจทำไม
บอกให้รับเหรอ ไม่มีใครรับหรอก รุกกันทั้งนั้นเลย
ไอ้กัจจิรับเลยลูก
โบส
โอ้ยหมวกอุ้ย แสบว่ะเออเอาไปค่ะอ่า
เอาไปค่ะเออ
ตบค่ะตบตบให้ค่ะอืม
อะไรได้ที่นั่นน่ะเงือกเหรอ
อีเงื้องนั่นน่ะคือไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนๆได้เลยทั้งที
แตกไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
นมไหลนมอะไรนะคะชุดแคบสุดแล้วอะ
จริงมันมีความลำบากมากมาย
เออตอนนี้พี่ป๋อมแปมนำนะคะ
นำอยู่ห้า
พวกเรา หมดไปครึ่งหนึ่ง งั้นเรามาปรึกษากัน ว่าเดี๋ยวตีเสร็จเราจะไปกินอะไรกันดีล่ะ ฮะโพคาฮอนทัสเธอไปหาล่าสัตว์มาหน่อยได้ไหม เอาเนื้อมา เข้าใจไหม หาได้ไหมถ้าหาไม่ได้ให้จัสมินขี่พรมไปก็ได้ หรือว่าเธอจะลงไปหาในน้ำและแอเรียล
ตกปลาเกี่ยวเบ็ดขึ้นมาเลย
เกี่ยวเบ็ดทำให้ดูหน่อย สองคนนี้แล้วทำอะไรบ้าง
เจ้าหญิงเรียบร้อยค่ะ ฉันนอนอย่างเดียวนะคะ
ไม่ต้องแดก
ไม่ต้องไปกลัวหรอกฝั่งนู้นดูสิเมาคลีแคไข่ถั่วกวางกมลชนกอิบัชฉานุรถขยะแล้วก็อารัมมิว
มาแล้วค่ะ
อ่ะ ครึ่งหลังแล้วนะคะมาดูนะคะว่าทีมก๊อตจิจะแก้เกมยังไงนะคะให้ชนะพี่ป๋อมแปมนะคะจะครองแชมป์ได้เหมือนปีที่แล้วหรือไม่
ใช่จะรักษาแชมป์ได้ไหมถึงมาดูกันอ่า
เออโอ้ท่าท่าท่าของอีกบตลกมาก
<laughs>
ไปค่ะ พี่ป๋อมแปมเสิร์ฟอีเอเดลรับ
อุ้ยตายแล้ว อุ้ย เอ
เออ
อ จัสมินไปหน่อยเออไป
จัสมินบ้างจัสมินมีบทบาทบ้างลูก ไป
ตบโอ้ตาย
อื ม
โอ้
ล้มลุกคลุกคลานอุบาทมาก
อ๋อแต่ดิฉันก็เข้าใจนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นเออที่รับไม่ได้เพราะว่านางเป็นเงือกไงนางก็ไม่ชินไงเอออุ้ยเบลเบลสงสารเบลมากเลยเบลวิ่งตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังตรงกลางอะไรเงี้ยมันเล่นอยู่คนเดียวดูสิ
อ๋อ อีเบลมันเก่งว่ะ เออ เออทีมไหนได้เบลไปนี่โชคดีมาก
อ่าหยอดอ่าออกนะคะ
วายออกนะคะ พี่ป๋อมแปมนำอยู่เท่าไหร่เนี่ยสามเลยเหรอ
เจ็ดแล้วเจ็ดต่อสี่ตอนนี้นะคะ
เออ
มาดูกันว่าแบบกอตจิจะตามมาทันหรือเปล่า
ใช่
เอ
เบลอีกแล้วอ่ะเบลไปที่เจ้าหญิงนิทราไปที่เจ้าหญิงกบ
อ ก็ เออ
โอ
โถ
โอ <laughs> ก็จิ
อ่ะลูกนี้อยู่นานค่ะลูกนี้เอาไปค่ะเออสิโว้ยเอามาสิเอากับกูเหรอ
เออ ออกค่ะ
มองไม่เห็นลูก
ก็จิได้แต้ม
อ๋อลูกมันออกแล้วนางวิ่งไปรับอย่างนี้
เออ
ก็จะแบบพี่ลีพี่ไล่
จัสมินเสิร์ฟค่ะ
อ่า
เออเบลตบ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 พอถ้าตบเบาๆนะคะหยอดเขาเรียกหยอดเนาะ
หยอดเออหยอดอ่าปาเบล เออมีเออเอาสิ ไอ้
พี่แป๊บเออบล็อกเก่ง เออไปอีกนั่นไง ที่ต้องโอ้โห
โอ้ยทำทำงานหนักเหมือนกันนะทีมทีมนู้นทำงานหนักเหมือนกันนะเลยไม่รู้ทำไงก็เอาไปจิกหัวเขานะคะทำงานหนักมากนะคะ
ทำงานหนักนะ <laughs> โมโหไง
หล่นเจ้หล่นเจ้
อุ้ยทำไมแบบ
มูหลานเมืองจีนมีผงชูรสเยอะเหรอ
นางหัวล้านหรือว่านางบวชอ่ะ
หยุดค่ะ หยุดเลยค่ะ ขี้โกงค่ะทำไมมีลูกบอล
มีลูกบอลสองลูก
สองลูก
อย่าหยาบคายค่ะ
เดี๋ยวไปตบ
มีสาม
ฝั่งนี้ทำไมแบบทีมนี้มีลูกบอลสามสี่ลูกนะคะ
นับได้ยังไงคะ
นี่ไม่ได้แข่งวอลเล่นะคะนี่มันเส้าหลินซ็อกเกอร์
ว่าเรามีตบผิดกันบ้างอ่ะ โลกอ่ะอันนี้มัน อ่ะ
อ่ะหลนเจ้เสิร์ฟค่ะ
หลงเจ้อุ้ยหลงเจ้เลยเหรอคะ <laughs> โอเคส่งให้เจ้าหญิงนิทราแล้วก็โพคาฮอนทัส
พอค่ะ ว้ายโอ
โอ้ยพี่ป๋อมแปมไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
้เออห่วยแตกมากเลยอ่ะ
เป็นตัวถ่วงของทีมอ่ะ
จริง
ไม่ได้อ่ะ
ดิฉันว่าควรจะลุมตบนางนะคะ
จริงๆ อ่ะฝั่งก๊อตจินะคะเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟโดยนางเงือกของเรานะคะไปค่ะเออเจ้าหญิงกบกระโดดตบหน้าเม็ดเอาไปค่ะ
เออ
โต้กลับมาเอาเบลตบไป
ตอนนี้ยังบอ อ๋อ
เอ อเลิศ เบลมันต้องอย่างงี้
อีเบลเก่งเนาะมันเป็นใครวะ
เอออีเบลมันดีอีเบลมันดีมากเลยอ่ะ
มันเป็นทีมชาติหรือเปล่า เราต้องไปสืบข้อมูลมาหน่อยนะทีมงาน
จริงนอกจากนางจะสวยแล้วนางยังแบบเออเป็นตัวที่แบบ
คืออยู่ในทีมแล้วไปต่อ
นำคะแนน
สโนไวท์ไว้มาเล่นชาติหน้านะมึงอ่ะ
ได้อะ <laughs> โอ้ยมีอินนอกรอบนะคะกัจจิ <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะคะนางเงือกเริ่มถกขึ้นมาจนถึงน่องแล้วนะคะ
เออเอามาแล้วค่ะเอลซ่าไปค่ะอุ้ยตายแล้ว
ไปค่ะ
เออ ดิฉันเออ
อีเบล อุ้ยอีเบลเก่งว่ะ
อุ้ย เอาตอนนี้เสมอกันอยู่นะคะเอาไปค่ะเบลดิฉัน
อ่ะ ค่ะ เบลค่ะเบลเก่งจริงว่ะ
จริงไปค่ะเอลซ่า
อ่า เอลซ่าไปลาพันเซลลาพันเซลส่งให้
เออ ลงนะคะลงไหมคะลูกนี้ลงเนาะ
ทีมพี่ป๋อมแปมได้แต้ม
อ่าใช่ได้แต้ม
โอเคกบส่งค่ะกบส่งให้เบล
เหลืออีกลูกหนึ่งนะคะทีมไหนจะได้ไป
ทีมไหนคะทีมไหนคะลุ้นแล้ว
ทีมปอมแปมปอมแปมเหลืออีกลูกเดียวนะคะ
พี่ป๋อมแปมได้ชนะไปเลยสิบลูก
อ่ะสรุปโอ้ยดีใจกับพี่ป๋อมแปมด้วยนะคะ
ก็วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เย้ อ่ะอย่างที่รู้กันกีฬาสร้างสามัคคีมีที่ไหน ถ้าอยากให้สามัคคีจริงมันจะมานับแต้มกัน
จริงค่ะ แต่ว่าก็เออแข่งกันให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันแล้วกัน
อ่า ใช่ รู้อภัยแล้วก็ดูนางเงือกแล้วก็ดูนางผีเสื้อสมุทรรู้สุนทรอย่างเงี้ยรู้ให้หมดเลยเนาะอ่ะครั้งนี้นะคะที่ของเราอ่ะเอาคืนกลับมาชนะนะคะ
จริงๆเจอ
สถิตินี้
อย่าแกล้งเดี๋ยวก็ทางเกิดที่เขารังแกสัตว์เขาจะมาด่าเราได้ คุณแม่คะถ้าเอาทองแปะแล้วฝังเลยได้ไหมคะตัดเชือกแล้วฝังเลย
แล้วที่เรล่านี่ นางฟ้าเขาเสกอะไรให้ออกมาเป็นแผ่นกระดานอย่างเงี้ย เขาเสกฟักทองเป็นรถเสกหนูเป็นคนขับแล้วก็เสกอะไรเสกอะไรฮะไว้บอร์ดกันนะไว้บอร์ดเนาะเป็นหน้า พี่อย่าพวกคุณอย่ามาโวยวายที่ลูกทีมฉัน ทีมคุณเนี่ย พวกเขาแล้วนะจ้องจ้องมูหลานตาเขม็งเลยนะ บอกหัวกะโหลกสวยอย่าเอาไปย่อทำเครื่องประดับ เบลนี่มองไกลๆเหมือนรถขยะเหมือนกันเราอะ แล้วเมื่อเห็นไม่ได้ว่าเป็นป่าชนิดไหนครับ อ่ะตอนนี้ยังไงสถิติมันหนึ่งต่อหนึ่งนะเดี๋ยวรอติดตามรอบหน้านะครับจะต้องไม่มีแมตช์ตัดสินนะคะหาว่าใครคือสุดยอดแชมเปี้ยนแห่ง Dress Up Volleyball นะกลับไปสตูดิโอกันเลย อ่ะอีกคนที่ต้องขอบคุณนะคะอีกคนที่ต้องขอขอบคุณกรรมการของเราด้วยนะคะ